สวัสดีครับแฟนๆกีฬาชาวไทยนะครับโดยเฉพาะแฟนๆกีฬาฟุตบอลแล้วก็ช่อง Marsh One นะครับ วันนี้แอดนะครับไปเจอบทความบทความหนึ่งจากมติชนนะครับซึ่งเขียนถึงมาดามแป้งไว้อย่างน่าสนใจนะครับ ในช่วงเวลาสองปีครึ่งที่ รับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับซึ่งบทความก็ มีประมาณแบบว่า มาดามแป้งปิดฉากสองปีครึ่งตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทย หมดเงิน ห้าสิบห้าล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ระยะเวลาสองปีนะครับที่มาดามแป้งเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยแล้วก็ คุม เป็นผู้จัดการเป็น ประธานสโมสรการท่าเรือด้วยนะครับแล้วก็ เป็นผู้จัดการทีมชาติไทยด้วยดูแลทีมชาติไทยนะครับหมดเงินอัดฉีดให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยมากกว่าห้าสิบ ห้าสิบกว่าล้านนะครับ ซึ่งบทความจากมติชนเขียนไว้อย่างน่าสนใจนะครับซึ่ง แอดเองก็จะมา นำเสนอให้ทุกคนได้รับทราบนะครับแล้วก็รับฟังกันนะครับซึ่ง ทาง บทความเขาได้เขียนไว้ประมาณว่าหลังจากมาดามแป้งนพวรรณ ล่ำซำเนี่ยปิดฉากอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเพื่อไปรับตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยซึ่งมีการเลือกตั้งในวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคาดว่ามาดามแป้งเนี่ยน่าจะได้ รับตำแหน่ง แบบไร้คู่แข่งเลยนะครับก็น่าจะได้ตำแหน่ง เป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแบบไม่มีคู่แข่งได้รับแน่ๆก็เลยต้อง มีการลาออกตั้งแต่การท่าเรือไปแล้วนะครับท่าเรือมาถึงการเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยก็ลาออกไปนะครับเพื่อที่จะไปรับตำแหน่ง นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็สำหรับมาดามแป้งเองนี่ก็มารับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทยเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ ถือว่าเป็นเกมสุดท้ายก็คือเกมที่ ไทยแพ้อุซเบกิสถานในศึกเอเชียนคัพปีปีสุดท้ายคือปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสามเอเชียนคัพปีสองพันยี่สิบสามรอบสิบหกทีมสุดท้ายที่ไทยแพ้อุซเบกิสถาน สองหนึ่ง นะครับก็ หลังจากจบ ฟุตบอลเอเชียนคัพมาดามแป้งก็ได้ลาออกจากการเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับเพื่อที่จะ ลง สมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ ทางมติชนเองเขาก็ได้เขียน บทความไว้น่าสนใจ มีหลายอย่างนะครับอย่างเช่นบทความ ได้ สองปีครึ่งเนี่ย ได้แต่งตั้งโค้ชถึงสองคนนะครับก็มีมาโน่เองแล้วก็มีทาชดะอิชิอิคือคนที่คุมทีมปัจจุบันนะครับก็ได้สองแชมป์อาเซียนคัพ ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง นะครับสร้างประวัติศาสตร์เอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายคือชนะ เปิดสนามแล้วก็ไร้พ่ายรอบแรกไม่เสียประตูในรอบแรกนะครับส่วน รอบสี่สิบ สี่สิบสอง นัดแบ่งเป็นมาโน่โพกิ้งนะครับคุมทีมสามสิบเจ็ดนัดแล้วก็อิชิอิเนี่ยก็เพิ่งได้มาคุมทีมเมื่อ ตอนศึกเอเชียนคัพเนี่ยครับห้านัดนะครับแล้วก็ ชนะยี่สิบสองเสมอสิบแพ้สิบ ยิงไปเจ็ดสิบสองเสียสี่สิบสี่นะครับเสียสี่สิบสี่ประตูคือภาพรวมทั้งหมดทั้งสองปีนะครับของทีมชาติไทยที่มาดามแป้งนั้นคุมทีมนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ในฐานะผู้จัดการทีม ก็ถือว่าทำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะเรื่องนอกสนาม นะครับ สำหรับเงิน ห้าสิบห้าล้านแปดแสนห้าหมื่น นี้นะครับก็มันเป็นเงินอัดฉีดให้กับทีมชาติไทยทั้งหมดนะครับสำหรับเงิน ห้าสิบห้าล้านแปดแสน นี่ ก็ ซึ่งมาดามให้กับทีมชาติไทยนะครับใน หลายๆเกมก็ซึ่งแบ่งเป็นแชมป์อาเซียนคัพปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็แชมป์อาเซียนคัพปี สองพันยี่สิบสอง นัดอุ่นเครื่องกับเนปาลแล้วก็เอเชียนคัพ รอบคัดเลือก แล้วก็อันดับสามคิงคัพครั้งที่สี่สิบแปดเข้าชิงคิงคัพครั้งที่สี่สิบเก้า รองแชมป์คิงคัพครั้งที่สี่สิบเก้าแล้วก็อุ่นเครื่องฮ่องกง แล้วก็เกมคัดฟุตบอลโลกนะครับส่วน เกมสุดท้ายก็คือ เอเชียนคัพรอบสุดท้ายนะครับซึ่งมาดามแป้งก็ได้ให้เป็นเงินอัดฉีดสำหรับทีมชาติไทยนะครับซึ่ง เกมที่ได้อัดฉีดมากที่สุดก็คือเกมที่เป็นแชมป์อาเซียนคัพปี สองพันยี่สิบ กับแชมป์ อาเซียนคัพปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็สองแชมป์นี้ รับแชมป์ละยี่สิบล้านนะครับ คือ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับมาดามแป้งที่มอบให้กับนักเตะทีมชาติไทยในการ เป็นขวัญกำลังใจให้กับนักเตะนะครับสำหรับรอบสุดท้ายอาเซียนคัพนี่ก็ห้าล้านบาทนะครับสำหรับ มอบให้กับนักเตะทีมชาติไทยนะครับ ซึ่ง เงินทั้งหมดนี่เขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่า ได้มาจาก มาดามแป้งเองหรือว่าได้มาจากทั้งสปอนเซอร์ได้มาจากทั้งสมาคมนะครับซึ่งแต่ว่าเงินอัดฉีดทั้งหมด ห้าสิบห้าล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทนี่ก็เป็น มาดามแป้งนะครับผู้มอบให้กับทีมชาติไทยนะครับก็มันน่าสนใจนะครับหลังจากนี้ไปก็ ถ้ามาดามแป้งได้เป็นนายกสมาคมก็ต้องดูผลงานนะครับคิดว่ามันก็น่าจะโอเคแหละครับผมเพราะว่าใครๆหลายคนนี่ก็เชียร์แล้วก็อยากให้มาดามแป้งเนี่ยมาเป็นนายกสมาคมดูแลฟุตบอลนะครับเพื่อการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับสำหรับทีมชาติไทยเองนะครับหรือไม่ว่าจะเป็น เกมคัดฟุตบอลโลกเราจะได้ไปหรือไม่ได้ไปนี่ขอให้ผลงานของทีมชาติไทยได้ ออกมาสวยๆนะครับก็ เรื่องของเงินอัดฉีดเนี่ยผมคิดว่านักเตะทุกคนเนี่ย เขามีกำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าผลงานดีเนี่ย โค้ชเองอะไรเองก็มีผลเยอะแยะคือเราเปลี่ยนโค้ชเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น โดยเฉพาะโค้ชต่างชาติเนี่ยเราใช้ คุมทีมชาติไทยนี่ก็มาเยอะแล้วนะครับ มีผลงานที่เห็น เห็นที่สุดก็คือน่าจะเป็น โค้ชซิโก้นะครับซึ่ง หลังๆเองก็ แผ่วพร้อมช่วงนายกสมาคมคนเก่านะครับก่อนที่จะมีนายกสมาคมท่านสมยศ ครับซึ่งโอเคแล้วครับผมสำหรับมาดามแป้งนะครับถ้าจะเป็นนายกสมาคมนะครับคิดว่าผลงานก็น่าจะออกมาดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอาใจนักเตะเองดูแลนักเตะเองมาดาม ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีความเอาใจใส่สำ สำหรับนักเตะนะครับ ก็อย่าลืมนะครับติดตามผลงานทีมชาติไทยต่อไปนะครับไม่ว่าจะผลงานจะออกมาอย่างไรเราก็ต้องช่วยกันดูแลผลักดันนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นแพ้เป็นชนะเราก็ต้อง เชียร์กันต่อนะครับถ้าเราไม่เชียร์ก็ไม่รู้จะไปเชียร์ใครนะครับผม ก็ อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มา